มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาท หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พร้อมโครงการดีๆ You Drink Don't Drive ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สวัสดีครับต้อนท่านเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีใจไปด้วยกับครอบครัวของนาซาเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับที่ล่าสุดออกมายืนยันด้วยตัวเองผ่านสื่อโซเชียลว่าตอนนี้ไม่ต้องไปรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู แล้วนะครับเขาก็มาอยู่ในห้องผู้ป่วยปกติแล้วแหละ แล้วก็คาดว่าน่าจะกลับบ้านได้ในสัปดาห์หน้านะครับนาซาขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้กับเขามาเสมอนะครับนับตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยมีอาการเลือดออกในสมอง แล้วก็ต้องส่งตัวเข้า ไอ ซี ยู โดยด่วนนะครับที่ประเทศโครเอเชียแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยฝีมือของทีมแพทย์ทั้งสองประเทศที่ประสานงานกันนะครับทั้งทีมแพทย์ของโครเอเชีย แล้วก็ทีมแพทย์ที่เนเธอร์แลนด์นะครับก็ทำให้นาซาเนี่ยอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ใกล้หายเป็นปกติแล้วล่ะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวน่ายินดีของกองทัพปีศาจแดงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับคือการต่อสัญญาของมาคัส แรชฟอร์ดออกไปอีก ห้า ปีครับจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด อย่างเป็นทางการนะครับแรชชี่บอกว่าเขาเนี่ยยังมี passion กับทีมอยู่ความฝันที่เขาต้องการจะใส่เสื้อตัวนี้พายูไนเต็ดคว้าแชมป์รายการต่างๆยังคงมีเหมือนเดิมนะครับและเขาเองเนี่ยก็รู้ดีถึงความรับผิดชอบอย่างยิ่งในการสวมเสื้อที่มีตราสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงก็ขอให้เต็มที่นะแรชแฟนบอลจะตั้งความหวังกับนายมากขึ้นนับต่อจากนี้นะท้ายที่สุดแล้วข่าวดีลขาออกที่เกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอนคือดีลของอเล็กซ์เตเลสนะครับที่ย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ทีมของคริสเตียโนโรนัลโดในซาอุดิอาระเบียนะครับตัวเลขที่ยูไนเต็ดขายได้อยู่ที่ สี่ ล้านปอนด์บวก add-ons ครับแฟนๆต่างประเทศในโลกออนไลน์บางส่วนก็รู้สึกผิดหวังที่ขายเตเลสได้ในราคานี้แต่อีกมุมหนึ่งทีมก็ไม่จำเป็นต้องแบกภาระค่าเหนื่อยของเขาอีกต่อไปนะครับส่วนอีกรายที่สโมสรหวังจะปล่อยตัวตามเตเลสไปก็คือเอริกบายี่ที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเหมือนกันขณะเดียวกันนะครับแผนเดิมของสโมสรณเวลานี้คือเร่งเจรจากับคู่ค้าในดีลของเฟร็ด แอนโทนี อิลังกาแล้วก็ดีนเฮนเดอร์สันเพื่อรวบรวมไปซื้อกองหน้าตัวใหม่เข้ามาเสริมทีมนั่นเองครับสื่อรายงานแทบจะตรงกันทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับที่ระบุว่ายูไนเต็ดเนี่ยตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าจากอตาลันตาได้แล้วนะครับซึ่งก็เป็นการยืนยันข้อมูลก่อนหน้านี้ของฟริโซโรมาโนที่ระบุนะครับว่าการตกลงสัญญาส่วนตัวกับราสมุสฮอยลุนเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดคาดอะไรเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ต้องการย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่แล้ว ปัญหาเลยครับก็อยู่ที่ค่าตัวครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย The Athletic รายงานตัวเลขที่อตาลันตาเรียกมาที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ก็จริงนะฮะ แต่ก็เป็นการโกงราคาที่ยูไนเต็ดยังไงก็ไม่จ่ายราคานั้นอยู่แล้วครับ ตัวเลขของฮอยลุนนะครับที่น่าจะดูเป็นไปได้ที่สุดคือตัวเลขที่อัลฟาโดเพดูล่าผู้สื่อข่าว tier สามจากสปอร์ตอิตาเลียนะครับรายงานไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์บวกกับ add-ons ครับแต่ว่าถ้าตกลงกับอตาลันตาไม่ได้ ออนสตีนก็รายงานว่าทีมเนี่ยได้เข้าพูดคุยในดีลของรันดัลโคโลมัวนีศูนย์หน้าจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสไปด้วยอีกหนึ่งทาง แต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่าตัวของโคโลมัวนีเนี่ยเริ่มต้นที่ราวๆ หกสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ส่วนดูซานลาโฮวิชกองหน้าที่แฟนๆหลายท่านอยากได้ ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อจากฟากยูไนเต็ดไปที่ยูเวนตุสนะครับ ขณะที่เรื่องของเมสันกรีนวูดนั้นลอรี่เวลครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ก็ระบุว่าสโมสรเนี่ยไม่ได้ใส่ชื่อเมสันลงไปในทีมชุดทัวร์สหรัฐอเมริกา เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในการพิจารณาภายในองค์กรเหมือนเดิม ว่าจะเอายังไงกับสัญญาของกรีนวูดนะครับ แล้วก็คาดว่าการพิจารณาจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม ซึ่งลอรี่ก็บอกว่าแม้ว่าจะมีข่าวโยงกับอตาลันตาก็ตามนะครับ แต่ว่าแหล่งข่าวของทีมจากอิตาลีก็ไม่ได้ยืนยันข่าวนี้นะครับยูไนเต็ดเลยกำลังอาจจะพยายามมองหาทางเลือกอื่นๆ ที่จะส่งกรีนวูดไปในรูปแบบของการยืมตัว เข้าใจว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอยากให้กลับมาเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คงจะต้องรอการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดจากสโมสรแล้วเนาะ ซึ่งคงจะใช้เวลารอกันไปอีกไม่นานนะครับ ทิ้งท้ายที่ข่าวเซอร์ไพรส์เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมากับการคืนทีมของจอห์นนี่ เอแวนส์ในวัย สามสิบห้า ปีนะครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ยก็กลับมาซ้อมที่แคริงตันเฉยเลย คือตอนแรกเนี่ยนะครับก็ต้องเล่าย้อนก่อนว่าเอแวนส์เนี่ยหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็มาซ้อมกับทีมชุดเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ของยูไนเต็ดในระหว่างที่หาสังกัดใหม่นะครับ แต่ว่าตัวของจอห์นนี่ก็ได้โอกาสไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วย และเอริกเทนฮากก็ประทับใจพอดี ก็เลยเป็นที่มาของการเซ็นสัญญาในระยะสั้นตรงนี้แหละครับ เบื้องต้นเนี่ยจอห์นนี่จะลงเล่น สอง เกมด้วยกันนะครับ คือเกมคืนนี้ สองทุ่มเจอกับโอลิมปิกลียงที่สกอตแลนด์ ถ่ายทอดสดทาง เอ็ม ยู ที วี ติดตามกันได้ผ่านแอปสโมสรนะครับแล้วก็หลังจากเกมเจอลียงแล้ว นักเตะยูไนเต็ดเองก็จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา โดยแบ่งเป็น สอง ทีมด้วยกันนะครับ ทีมดาวรุ่งเนี่ยจะไปรอเจอกับเร็กแซมที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย วันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งเกมนี้เอแวนส์จะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ส่วนทีมชุดใหญ่จะรอเจอกับอาร์เซนอลที่นิวยอร์กคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลาตีสี่หรือว่าช่วงเกือบเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนั่นเองนะครับไม่แน่ชัดนะครับว่าจอห์นนี่จะอยู่กับทีมหลังจากเกมเจอเร็กซ์แฮมหรือเปล่า เบื้องต้นสโมสรระบุการเซ็นสัญญากับจอห์นนี่ในระยะสั้นกับเขาแค่ สอง เกมนี้ก่อนนะครับ อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์ให้เหล่าดาวรุ่งยูไนเต็ดได้เรียนรู้วิธีการเล่นของนักเตะชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพัน สิบสองถึงสองพันสิบสาม ในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั่นเอง แฟนช่องเห็นด้วยหรือไม่กับการเซ็นสัญญาเอแวนส์กลับมาคืนทีมอีกครั้งในระยะสั้น หรือท่านไหนมองว่าเอแวนส์เนี่ยเหมาะสมไหมกับการเซ็นสัญญากลับมาเล่นในกับทีมไปเลย อาจจะเป็นเวลา หนึ่ง ปีอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ และช่วงนี้ท่านใดที่สนใจลงโฆษณาในรายการ ห้า นาทีปีศาจแดงนะครับ แล้วก็ Transfer Center Live ครับ เรามีราคาสุดคุ้มพิเศษนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ แอท ไซน์ talktonat หรือว่า Inbox ทางเพจดูบอลกับ แนท ได้เลยเช่นกันนะครับ และช่วงท้ายนะครับ ผมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับ การกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ รวมถึงการรับชมคลิปทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูบอลกับแนทและก็ทีมงานครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สามัคคีคือพลัง ส่วนด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ และซูซูกิ